ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอซันฟันนี่กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าต่างเกียร์กันนั่นเองหรือว่าอุปกรณ์กันนั่นเองนะผมเนื่องจากว่าผลโหวตนะผมอันดับรองๆมาจากเรนเจอร์ที่เป็นตัวฟรีนะผมก็มีหลายคนที่สนใจให้ผมสอนทางด้านของเกียร์ฟรีนั่นเองว่าเกียร์ฟรีชิ้นไหนใช้งานดีบ้างและมีเกียร์ชิ้นไหนที่เหมาะสำหรับมือใหม่การติดเกียร์หรือว่าแนวทางติดเกียร์เป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้มาบอกแบบละเอียดเลยนะผมว่าเกียร์ไหนบ้างติดให้กับเรนเจอร์ตัวไหนดีเกียร์ชิ้นไหนบ้างที่ติดให้กับเรนเจอร์ตัวนี้แล้วยกระดับแบบเห็นผลชัดเดี๋ยวผมมาบอกในคลิปนี้ละกันว่ามีวิธีในการติดเกียร์ยังไงแล้วก็แนวทางการติดเกียร์ควรจะอิงค่าไหนเป็นพิเศษนะผมก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงเรื่องเกียร์นะผมขอฝากไว้หน่อยละกันก็เป็นทางด้านของเพจซื้อขาย ID เกม LINE Rangers Fruit Ranger นั่นเองนะผมสำหรับเพจนี้นะผมช่วงนี้นะผมผู้ติดตามก็เพิ่มแบบรวดเร็วมากๆสำหรับใครที่แบบกำลังมองหา ID ราคาถูกหรือว่า ID ราคาประหยัดก็อย่าลืมไปตามกันได้ที่เพจนี้ได้เลยนะผม หรือว่าใครที่ต้องการแอดกลางหรือว่าต้องการคนกลางดีๆนะผมก็อย่าลืมไปดึงกันได้นะผมสำหรับ เฟซส่วนตัวของFruit Ranger นะผม สำหรับใครที่แบบโอ้โหผมไม่มีงบในการซื้อที่เพจก็มีกิจกรรมแจกด้วยนะผมเนื่องจากว่า ผู้ติดตามตอนนี้เพิ่มค่อนข้างที่เร็วนะผมก็เลยทำให้กิจกรรมที่เพจ Fruit Ranger นะผมถ้ามีคนติดตามถึง100 คนนะผมก็จะมีกิจกรรมลั่นอั่งเปาแจกแล้วก็จะมีทางด้านของแจกทางด้าน ID มือใหม่หรือว่า ID พร้อมเล่นด้วยนะผมสำหรับใครที่แบบกำลังหากิจกรรมดีๆก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ที่ Fruit Ranger ได้เลยนะผมหรือว่าใครที่แบบกำลังมองหา ID รหัสราคาถูกหรือว่า ID พร้อมเล่นก็อย่าลืมไปตามกันได้ที่เพจ Fruit Ranger ได้เลยนะผมลิงก์ตัวจริงอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะผม ก็เรามาพูดคุยกันก่อนนะผมว่าเกียร์มีความสำคัญกับ Ranger ยังไง แล้วก็เกียร์ชิ้นไหนบ้างที่ควรตามล่าเกียร์รอบไหนบ้างที่แบบเราควรเปิดหานะผมในยุคสมัยนี้ก็มีการเพิ่มทางด้านของเกียร์7ดาวเข้ามานั่นเองซึ่งเกียร์7ดาวหลายๆคนก็คงจะรู้นะผมแล้วก็หลายๆทีมก็ใช้กันค่อนข้างที่เยอะมากๆแต่สายฟรีนะผมบางคนไม่มีเกียร์7ดาวเลยทำยังไงก็ทำให้ทีมเก่งขึ้นไม่ได้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนละกันแล้วก็จะเป็นแนวทางในการแนะนำการติดเกียร์ด้วยว่าการติดเกียร์แบบไหนจะทำให้เรนเจอร์เก่งขึ้นแล้วก็ติดเกียร์ยังไงทำให้ทีมดูแข็งแกร่งขึ้นทันตาเห็นนะผม สำหรับอันดับแรกเราต้องมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเกียร์ก่อนนะผมเกียร์จะมีทั้งหมดอยู่3ช่องก็เป็นทางด้านของเกียร์อาวุธเกียร์ตกแต่งแล้วก็เกียร์ป้องกันนั่นเองซึ่งเกียร์ที่ดีที่สุดในเกียร์3ช่องนี้จะเป็นเกียร์ทางด้านของเกียร์อาวุธนะผม ทำไมผมถึงกล้าการันตีว่าเกียร์อาวุธดีที่สุด เนื่องจากการมาของเกียร์ทางด้านของอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะผมเลยทำให้เกียร์ช่องอาวุธเป็นเกียร์ที่ควรเปิดล่ามากๆสำหรับใครที่แบบโอ้โหผมไม่มีงบในการเปิดเกียร์เลยผมควรทำยังไงและผมควรดองไปเปิดอีเวนต์ไหนบ้างสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นเกม LINE Rangers นะผมแนะนำว่าเกียร์ที่มือใหม่ควรเปิดในยุคปัจจุบันนี้หรือว่ายุค patch นี้คือเกียร์โดนแน่นอนของทักษะรอบไหนบ้างที่มีเกียร์แบบนี้รอบ collabo นะผมเดือน collabo จะมาในเดือนเว้นเดือนนั่นเองซึ่ง collabo แต่ละ collabo นะผมก็จะมีเกียร์ที่แตกต่างกันไปในรอบที่เกียร์ collabo จะเป็นเกียร์อาวุธนะผมรอบนี้อิงจากปีนี้ก็น่าจะเป็นสิงหาคมเกียร์สิงหาคมจะเป็นเกียร์รอบ collabo ที่มีอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะมานะผมแต่ไม่รู้ว่าจะมากี่ชิ้นแต่จริงๆแล้วนะผมเกียร์ฟรีของตัวเกมที่ทำมาก็มีอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะเหมือนกันโดยผมจะแนะนำให้มือใหม่ไปเปิดเกียร์รอบไหนบ้างเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะผมสำหรับมือใหม่ ถ้าจะเปิดเกียร์นะผมแนะนำว่าเปิดในรอบของเกียร์จันทราหรือไม่ก็เกียร์คริสต์มาสแต่ถ้าเป็นผมผมจะแนะนำเกียร์จันทรามากกว่าทำไมผมถึงแนะนำเกียร์รอบนี้ทั้งที่เกียร์รอบนี้นะผมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็หลายๆคนอาจจะมองข้ามผมแนะนำว่าเกียร์รอบนี้นะผมเป็นเกียร์ที่ดีมากๆเลยถึงแม้จะเป็นเกียร์ของตัวเกมและออกมานานมากๆแต่เป็นเกียร์ที่ดีนะผมสำหรับมือใหม่ที่แบบอยากจะดอง ruby ไปเปิดเกียร์อันนี้ขอให้ไปเปิดในรอบของเกียร์จันทราละกัน ส่วนเกียร์คริสต์มาสถามว่าดีไหมผมก็มองว่าดีแหละแต่มันมีเกียร์ฟรีที่ใช้งานทัดเทียมกับเกียร์คริสต์มาสอยู่นะผมผมก็เลยอาจจะมองข้ามเล็กๆน้อยๆไปถ้ามีงบอยู่ประมาณนึงก็สามารถเปิดได้นะผมสำหรับเกียร์คริสต์มาสเข้าเนื้อหากันดีกว่านะผมสำหรับเกียร์ฟรีเกียร์ฟรีช่องอาวุธผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเกียร์ที่แนะนำและใช้งานดีนะผมหลักๆแล้วเกียร์ช่องอาวุธจะมีไม่กี่ชิ้นนะผมชิ้นแรกก็จะเป็นไม้คทาเกียรติยศนั่นเองทำไมผมถึงแนะนำเกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์ที่ดีที่สุดในเกียร์ช่องหน้าหลักๆแล้วเกียร์ชิ้นนี้นะผมเหมาะแก่สายไหวพริบนั่นเองซึ่งสายไหวพริบยุคสมัยนี้นะผมจะเน้นไปทางด้านของการปล่อยตัวเร็วแล้วก็มี damage ด้วยยิ่งดีแต่เกียร์ชิ้นนี้นะผมเนื่องด้วยว่าเป็นเกียร์ฟรีก็จะมีค่าไม่ค่อยครบนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นเกียร์ฟรีก็จะมีแค่ค่าพลังเวทโจมตีแล้วก็ระยะการสร้าง Ranger ใหม่เกียร์ชิ้นนี้เหมาะแก่ Ranger ตัวไหนบ้างเหมาะแก่ Ranger สายไหวพริบที่ยืนไกลนะผมจุดยืนไกลจุดไหนบ้างที่แบบควรติดนะผมก็ตั้งแต่จุด350จุดขึ้นไปการติดเกียร์ไม้คทาจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะผมสำหรับสายไหวพริบหรือเกียร์ชิ้นนี้สามารถประยุกต์พลิกแพลงติดเกียร์ให้กับตัวสายพลังที่ไม่มี damage หรือว่าสายไหวพริบ หรือสายว่องไวที่มี skill ป่วนนะผมก็สามารถเอาไปประยุกต์พลิกแพลงแล้วก็เอาไปติดให้ได้สำหรับเกียร์ชิ้นนี้ก็ได้เป็นอันดับเกียร์ฟรีที่แบบหลายๆคนตามล่าค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะผมแต่ถามว่าเกียร์ชิ้นนี้ถ้ามีใช้งานดีไหมผมก็มองว่าดีแหละแต่มีปัญหาตรงที่ว่าถ้าติดเกียร์ชิ้นนี้ให้จะค่อนข้างที่เปราะบางนะผม ก็สำหรับเกียร์ชิ้นถัดไปที่ผมแนะนำว่ามือใหม่ไม่ควรพลาดเลยนะผมก็จะเป็นทางด้านของ เกียร์ทางด้านของเกียร์ธนูนั่นเองนะผมทำไมผมถึงแนะนำเกียร์ธนู เพราะว่าเกียร์ธนูเป็นเกียร์มาตรฐานนะผมแล้วก็มีค่าพลังโจมตีไกลมีใช้ skill แล้วก็มีความเร็วในการโจมตีนั่นเอง เกียร์ชิ้นนี้เหมาะแก่ตัวอะไรบ้าง เกียร์ชิ้นนี้เหมาะแก่สายว่องไวที่ยืนจุดใกล้นะผมหลักๆ คือทำไมผมถึงแนะนำให้ติด กับตัวใกล้นะผมตัวยืนใกล้ เพราะว่าตัวยืนใกล้นะผมหลักๆ คือ ตัวนั้นจะเป็นตัวที่โดน damage ค่อนข้างที่แบบรุนแรงอยู่แล้วนะผมแล้วก็โดน damage ค่อนข้างที่ง่ายโดน skill ง่าย ผมก็เลยอยากแนะนำให้ติดทางด้านของเกียร์ใช้ skill กับพลังโจมตีไปเลยนะผมทำไมผมถึงแนะนำแบบนี้ เพราะว่าการที่เราใส่เกียร์ออก skill ให้กับตัวที่ยืนจุดประมาณนึงนะผมแล้วก็มี skill ที่ค่อนข้างที่พื้นฐานอย่างเช่น มี heal เลือด มี damage stun จะค่อนข้างที่ดึงประสิทธิภาพ Ranger ตัวนั้นออกมาได้แบบถึงขีดสุดเลยนะผมเกียร์ช่องอาวุธถามว่า เกียร์ฟรีดึงประสิทธิภาพ Ranger ออกมาได้เต็มที่ไหม ผมก็ตอบตรงๆเลยว่าไม่ค่อยดึงได้เต็มที่ แต่ถ้าแบบไม่มีเกียร์จริงๆ ก็เป็นเกียร์ที่ผมมองว่าค่อนข้างที่โอเคประมาณนึงเลยนะผมสำหรับเกียร์ธนู ช่องหน้าผมจะแนะนำไม่กี่ชิ้นนะผมสำหรับมือใหม่อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นปืน Planet Sniper สำหรับเกียร์ชิ้นนี้เหมาะแก่ Ranger ตัวไหนบ้าง เกียร์ชิ้นนี้นะผมถ้าจะติดจริงๆ เหมาะแก่ Ranger สายว่องไวทำไมผมถึงแนะนำแค่สายว่องไวนะผมเพราะว่าเหตุผลหลักๆคือเกียร์ชิ้นนี้มีเพิ่มพลังโจมตีแรง cri แล้วก็โจมตีนั่นเองระยะโจมตีนั่นเองนะผมทำไมถึงใส่สายว่องไวและคุ้มที่สุด เพราะว่าถ้าใส่ให้กับสายพลังที่ยืนไกลไม่ค่อยคุ้มนะผมเพราะว่าสายพลังไม่สามารถติด cri ได้นั่นเอง ถามว่าจะเอาแค่ค่าระยะโจมตีกับพลังโจมตีได้ไหมก็ได้อยู่นะผมแต่ค่าพลังโจมตีในเกียร์ชิ้นนี้ค่อนข้างที่ต่ำไปนิดนึงนะผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยดึงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่นะผมถ้าใส่ให้กับสายพลัง เกียร์ชิ้นถัดไปนะผมที่ผมจะแนะนำก็เป็นเกียร์ทางด้านของเกียร์ทางด้านของคาถามนต์ดำนะผมทำไมผมถึงแนะนำเกียร์ชิ้นนี้ เกียร์ชิ้นนี้เป็นอีกหนึ่งเกียร์นะผมที่ค่าค่อนข้างที่เฟ้อมากๆ อย่างเช่นค่าต้าน skill นะผมอยู่ที่ 75 เลยถ้าเป็นค่าทองนะผมหรือไม่ถ้าไม่ใช่ค่าทองก็ค่อนข้างที่สูงอยู่แล้ว เกียร์ชิ้นนี้เหมาะแก่ Ranger อะไรบ้างเอาไว้กับติดให้กับ Ranger ตัวไหนบ้างนะผมเหมาะแก่การติดให้กับ Ranger สายไหวพริบที่ยืนใกล้นะผมอย่างเช่น ยืนไม่เกิน 300 จุดเกียร์ชิ้นนี้จะเป็นเกียร์ที่ตอบโจทย์สำหรับสายไหวพริบยืนใกล้มากๆทำไมถึงเหมาะนะผมหลักๆคือสายไหวพริบที่ยืนใกล้นะผมอาจจะโดน damage skill โดน skill ค่อนข้างที่เยอะ ถ้าเรามีค่าต้าน skill เยอะๆนะผมจะทำให้ Ranger ตัวนั้นยืนค่อนข้างที่นาน แล้วก็บวกกับทีมที่มีแบบ buff อมตะแล้วก็ buff heal เลือด จะเป็นทีมที่ส่งเสริมเกียร์ชิ้นนี้ได้แบบค่อนข้างที่ดีมากๆเลยนะผมสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเกียร์ช่องหน้าก็ประมาณนี้นะผมและมีเกียร์อีกหนึ่งชิ้น แต่เกียร์ชิ้นนี้ผมมองว่า จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้จะเป็นเกียร์สำหรับสายพลังกับสาย buff นั่นเองก็เป็นทางด้านของค้อนแห่งความมืดทำไมผมถึงแนะนำเป็นค้อนแห่งความมืดนะผมก็สำหรับเกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์ที่เพิ่มพลังป้องกันกายพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีเล็กๆน้อยๆนะผมแต่เกียร์ชิ้นนี้เหมาะแก่สายพลังมากๆแล้วก็เหมาะแก่สายไหวพริบเหมาะแก่สายทุกสายในเกม LINE Rangers ด้วยซ้ำนะผมเป็นเกียร์ที่ให้ทั้งค่าพลังชีวิตแล้วก็ค่าพลังโจมตีถึงจะให้ค่าไม่ค่อยเยอะนะผมแต่เกียร์ชิ้นนี้บอกเลยว่าถ้าใส่กับเซตที่ดีเกียร์ชิ้นนี้ก็อาจจะดึงประสิทธิภาพได้แบบเต็มที่เหมือนกันอีกชิ้นหนึ่งก็ไม่แพ้กับเกียร์ทางด้านของค้อนเหมือนกันนะผมจะเป็นทางด้านของไม้กวาดนั่นเองเกียร์ไม้กวาดนะผมเป็นเกียร์ที่ผมมองว่าเป็นเกียร์อีกหนึ่งชิ้นเลยนะผมที่ใช้งานดีแต่เกียร์ของไม้กวาดนะผมจะมีค่าที่แตกต่างจากเกียร์ทางด้านของ ค้อนนิดนึงนะผมเกียร์ไม้กวาดก็จะแตกต่างตรงที่ว่าเกียร์ไม้กวาดจะเพิ่มเป็นพลังเวทโจมตีกับพลังเวทป้องกันนะผมก็คือจะสลับกันเลยแต่ค่าหลักๆก็จะเป็นค่าพลังชีวิตอยู่นะผมเป็นเกียร์ที่ผมมองว่า เป็นเกียร์ที่ใช้งานดีเลยนอกเหนือจากนี้เป็นเกียร์ที่ใช้งานดีไหมก็แล้วแต่ว่าคนดูจะเอาไปประยุกต์พลิกแพลงแบบไหนนะครับผมแต่ส่วนตัวผมแล้วผมจะแนะนำเกียร์ช่องหน้าประมาณนี้แล้วกันส่วนเกียร์ช่องกลางเป็นเกียร์ที่ใช้ยันลีกตำนานได้เลยนะผมเกียร์ช่องกลางที่ผมแนะนำหลักๆจะมีแค่ไม่กี่ชิ้นนะผม ชิ้นแรกที่ผมแนะนำเลยแล้วก็ไม่ควรพลาดก็เป็นทางด้านของรองเท้าปีกเมฆนั่นเองทำไมผมถึงแนะนำเกียร์ชิ้นนี้นะผมทั้งๆที่เกียร์ชิ้นนี้ไม่มีค่าพลังชีวิตเลย เกียร์ชิ้นนี้นะผมทำไมผมถึงมองว่าดีเกียร์ชิ้นนี้มีค่าลดแร่ที่สูงมากๆสูงยิ่งกว่าเกียร์โคลโบอีกผมแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าเกียร์ชิ้นนี้ไม่มีค่าหลบ skill นั่นเองแล้วก็ไม่มีค่าพลังชีวิตก็เลยทำให้เกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์ฟรีที่ดึงประสิทธิภาพได้แบบไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่นะผมถ้าเอาไปเทียบกับเกียร์6ดาวรอบโคลโบหรือว่าเกียร์7ดาวเกียร์ชิ้นนี้จะประสิทธิภาพไม่ค่อยทัดเทียมเท่าไหร่แต่ถามว่าใช้งานดีไหมเกียร์ชิ้นนี้ผมบอกเลยว่าลีกแถวแถว Master 2เห็นกันใช้เยอะมากๆนะผมทำไมเขาถึงใช้กันหลักๆแล้วนะผมเกียร์ชิ้นนี้เหมาะแก่ ติดให้กับเรนเจอร์แทบจะทุกตัวเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสายไหวพริบยืนใกล้ยืนไกลว่องไวยืนใกล้ยืนไกลสายพลังยืนใกล้ยืนไกลเกียร์ชิ้นนี้จะเป็นเกียร์ที่ตอบโจทย์มากๆเนื่องจากว่ามีค่าต้าน skill ค่อนข้างที่สูงบวกกับค่าลดแร่ที่ค่อนข้างที่สูงนะผมถึงแม้ว่าเกียร์ชิ้นนี้ไม่มีค่าเลือดให้เราก็ไปเอาค่าเลือดจากเกียร์อาวุธหรือว่าเกียร์ตกแต่งก็ได้นะผมซึ่งเป็นค่าเกียร์ที่ค่อนข้างที่มาตรฐานอยู่แล้วนะผม ใครที่แบบเป็นมือใหม่ที่กำลังมองหาเกียร์ชิ้นนี้ตอบโจทย์มากๆถ้าถามว่าไม่มีเกียร์ชิ้นนี้ใช้เกียร์ชิ้นไหนได้อีกสำหรับมือใหม่นะผมก็จะมีเกียร์ทางด้านของโล่แห่งการปกป้องนะผมสำหรับโล่ชิ้นนี้นะผมเหมาะแก่สายพลังสายไหวพริบแล้วก็สายว่องไวที่ใช้แร่น้อยๆนะผมอย่างเช่นใช้แร่ไม่เกิน 1,000 เกียร์ชิ้นนี้จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะผมเป็นเกียร์เหมือนกับเกียร์รองเท้าแต่จะติดปัญหาตรงที่ว่าเกียร์ชิ้นนี้ไม่มีลดแร่นะผมทำไมผมถึงมองว่าลดแร่สำคัญ ในยุคสมัยนี้นะผมเกียร์ลดแร่ถือเป็นเกียร์ที่ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนี้นะผมณปัจจุบันนี้มี combo ในการเพิ่มแร่ 1,000 หน่วย แล้วก็มี combo หยุดเวลา 5 วิ ซึ่ง combo เหล่านี้นะผมถ้าเราอยากให้มันติดดี เราก็ต้องเรียก Ranger ออกมาให้ได้เยอะๆ ที่สำคัญเลยนะผมแร่ต้องน้อยด้วย ถ้าแร่ไม่น้อยแร่เยอะ แบบแร่ 2-3 พันแต่ปล่อยตัวเร็วอันนี้ก็ไม่ค่อยแบบตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะผมก็เลยต้องการเกียร์ลดแร่ช่องกลางนั่นเองสำหรับมือใหม่นะผมเกียร์ช่องกลางที่ผมแนะนำก็จะมีทางด้านของโล่แห่งการปกป้องรองเท้า แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ผมมองว่าจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้จะเป็นทางด้านของหมวกปีกเมฆนั่นเองนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ก็เหมาะแก่สำหรับตัวทางด้านของตัวบิน ตัวบินก็ติดได้ผมหรือจะเป็นตัวภาคพื้นที่เราต้องการ damage ก็ถือว่าได้เหมือนกัน แต่ผมไม่ค่อยจะแนะนำนะผมถึงแม้ว่าค่าจะเหมือนทางด้านของโล่แห่งการปกป้อง แต่เกียร์ชิ้นนี้ผมมองว่าไม่ค่อยจะตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะผม สำหรับเกียร์ชิ้นนี้ ส่วนเกียร์ช่องท้ายเกียร์ที่ดีที่สุดและผมมองว่าไม่ควรพลาดเลย ก็ไม่น่าจะหลุดพ้นทางด้านของเกียร์กระเป๋านะผมสำหรับเกียร์กระเป๋าแห่งความมืด เป็นเกียร์ที่หลายๆคนพึงมีแล้วก็อยากได้มากๆ เกียร์ชิ้นนี้ทำไมผมถึงมองว่าดี เพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้นะผมมีการให้อัตราการใช้ skill หลบ skill แล้วก็ค่าพลังชีวิตด้วย ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานแล้วก็ เป็นค่าที่ใส่ได้กับ Ranger แทบจะทุกตัวในเกมเลยนะผมใส่ได้กับ Ranger แทบจะทุกตัวคือเกียร์ชิ้นนี้นะผมใส่ให้ตัวไหนก็เก่งเหมือนกัน และเซตเกียร์ที่ผมแนะนำว่าดีที่สุดในตัวเกมณปัจจุบันนี้นะผม ก็ผมจะแนะนำมือใหม่ใส่ ข้างหน้านะผมช่องหน้าเป็นเกียร์ที่ดีที่สุดละกัน ส่วนช่องกลางถ้าไม่มีจริง ๆ แล้วก็ช่องท้ายถ้าไม่มีจริง ผมแนะนำว่าช่องกลางเป็นรองเท้า ช่องท้ายเป็นกระเป๋าจะดีมากๆครับผมสองชิ้นนี้คือ 2 ชิ้นที่ดีที่สุดในตัวเกม LINE Rangers ณ ปัจจุบันนี้ที่เป็นเกียร์ฟรีนะผมแนะนำว่า 2 ชิ้นนี้คู่กันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆทำไมผมถึงแนะนำเกียร์ 2 ชิ้นนี้ 1 คือเกียร์ต้าน skill ได้มาจากเกียร์รองเท้า ซึ่งรองเท้าปีกเมฆจะให้ค่าต้าน skill ที่สูงสุดนะผมน่าจะอยู่ประมาณ 70 กว่าเปอร์นะผมซึ่งเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างที่สูงอยู่แล้ว บวกกับค่าหลบ skill แล้วก็ใช้ skill จากเกียร์ช่องท้ายอีก จะเป็น 3 ค่ามาตรฐานที่หลายๆ Ranger พึงมีนะผมอย่างเช่นต้าน skill หลบ skill ใช้ skill นะผมจะเป็นค่ามาตรฐานเลย เป็นค่าที่ไม่ควรที่จะแบบมองข้ามเลยนะผมหลายๆคนที่แบบโอ้โหเพิ่งมาเล่นใหม่ไม่รู้ว่าจะติดเกียร์ยังไง ผมแนะนำหลักๆเลยนะผมก็จะเป็นรองเท้ากับกระเป๋า ควรหาไว้เป็นอันดับแรกเลยนะผมส่วนเกียร์อาวุธ เราเอาตามที่เรามีละกัน ถ้าเป็นไหวพริบยืนไกลก็แนะนำเป็น ไม้คทาเกียรติยศ แต่ถ้าเป็นไหวพริบยืนใกล้ก็ไม้คทามนต์ดำนะผม ส่วนไม้คทาใช้ skill ถามว่าดีไหมผมก็มองว่าดีแหละ แต่ผมว่าใช้ skill นะผมถึงจะ100 เปอร์ก็จริงแต่ ผมมองว่าไม่ควรนะผมผมแนะนำว่าถ้าอยากจะใส่เป็นค่าแบบเวอร์วังอลังการแนะนำช่องหน้านะผมสำหรับสายไหวพริบที่ผมแนะนำก็จะมีทางด้านของไม้กวาดแห่งความมืดจะมีไม้คทามนต์ดำแล้วก็ไม้คทาเกียรติยศ3ชิ้นนี้จะเป็น3ชิ้นที่ติดให้กับเรนเจอร์สายไหวพริบดีที่สุดในเกม LINE Rangers ณ ปัจจุบันนี้ส่วนสายว่องไวเกียร์อาวุธที่ผมแนะนำติดผมสายว่องไวจะแบ่งอยู่ประมาณ2ประเภทหลักๆจะเป็นตัว damage แล้วก็เป็นตัว buff ตัวป่วนนะผมถ้าเป็นตัว damage ผมแนะนำเป็นธนูรองเท้าแล้วก็กระเป๋านะผมส่วนถ้าเป็นตัว damage ที่แบบยืนแบบประมาณ ไกลๆนิดนึงนะผมหรือว่า ยืนแถบๆจะใกล้แล้วนะผมแนะนำเป็นปืนแพน sniper รองเท้ากระเป๋านะผมอันนี้ก็จะดึงประสิทธิภาพได้แบบดีเหมือนกันแต่ถ้าเป็นตัว buff อย่างเช่นแบบตัวพวกทางด้านของตัว buff รี skill พวกนี้ผมแนะนำเป็นค้อนรองเท้ากระเป๋าดีกว่านะผมจะเป็นเซตที่มาตรฐานกับสายว่องไวมากๆส่วนสายพลังติดเกียร์ยังไงดีสายพลังเซตเดียวที่ผมแนะนำแล้วก็เป็นเซตที่ผมยึดไว้เลยก็จะเป็นทางด้านของค้อนรองเท้ากระเป๋าเป็นเซตที่ดีที่สุดกับสายพลังแล้วนะผมทำไมผมถึงไม่แนะนำเป็นเกียร์โล่ในเกียร์ป้องกันเพราะว่าสายพลังในยุคปัจจุบันนี้นะผมก็หลักๆคือจะเน้นยืน ให้ยืนให้นานที่สุดนะผมแล้วก็เน้นให้มันเติมเร็วที่สุดผมจะแนะนำเป็นรองเท้าเพราะว่าเกียร์รองเท้าจะมีค่าต้าน skill ที่สูงแล้วก็บวกกับค่าความเร็วในการเคลื่อนที่อีกก็เลยจะเติมไฟค่อนข้างที่ดีมากๆแถมยังไม่พอค่าพลังชีวิตเราได้มาจากเกียร์ช่องหน้าแล้วถ้าถามว่าเลือด100 ล้านดีไหมถ้าส่วนตัวผมนะผมถ้า100 ล้านแต่ต้าน skill เรามีแค่20 เปอร์มันก็ไม่สมพงกันนะผมแต่ถ้าพลังชีวิตเรามีประมาณ 20-30 ล้านแต่บวกกับค่าต้าน skill ที่มีประมาณ100 กว่าถ้าหักล้างกันก็จะยืนได้นานกว่าเลือด100 ล้านด้วยซ้ำนะผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับแนวทางการติดเกียร์ ส่วนใครที่เล่นใหม่โอ้โหผมหาเกียร์กระเป๋าปีกแห่งความมืดไม่ได้เลยพี่ผมต้องการแบบกระเป๋าเอามาแก้ขัด แนะนำเป็นเกียร์ชิ้นไหนดีผมแนะนำหลักๆคือเป็นเกียร์กระเป๋า5ดาวนะผมทำไมผมถึงแนะนำเป็นเกียร์กระเป๋า5ดาวส่วนตัวผมก็ใช้อยู่นะผมเพราะว่าเกียร์กระเป๋า5ดาวให้ค่าการหลบ skill แล้วก็ใช้ skill นะผมซึ่ง2ค่านี้ผมก็ได้บอกไปข้างต้นแล้วว่าเป็นค่ามาตรฐานแล้วก็ไม่ควรที่จะขาดเลยนะผม2เกียร์ชิ้นนี้ค่า2ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ดีมากๆนะผม ส่วนเกียร์ชิ้นอื่นถามว่าใช้ประยุกต์พลิกแพลงได้ไหมส่วนตัวผมก็มองว่าได้แหละแต่ส่วนตัวเกียร์ชิ้นอื่นที่นอกเหนือจากนี้ผมส่วนตัวผมนะผมมองว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หลักๆคือถึงแม้เราจะใส่เกียร์แบบ อย่างเช่นเราใส่เข็มขัดน้ำตาลเกียรติยศช่องกลางเราเป็นเกียร์ที่ดีที่สุด ถามว่ามันจะสามารถดึงประสิทธิภาพ Ranger ตัวนั้นออกมาได้เต็มที่ไหมผมได้ทำการไปทดสอบไปแล้วผมก็ดึงได้ไม่ค่อยเต็มที่นะผมแล้วก็ไม่ค่อยดึงประสิทธิภาพได้แบบเต็มที่สักเท่าไหร่ส่วนตัวบินที่ผมจะแนะนำติดเลยผมหลักๆที่ผมจะแนะนำช่องอาวุธหรือว่าเกียร์ช่องหน้าหลักๆที่ผมจะแนะนำก็จะมีทางด้านของ คาถาฟาโลกับปืน Planet Sniper ถ้าให้ผมแนะนำ2ชิ้นนี้ผมจะแนะนำอะไรดี ผมแนะนำเป็นปืน Planet Sniper มากกว่าทำไมผมถึงไม่แนะนำคาถาฟาโลทั้งที่มีแบบการต้านความมึนงงอะเอาไว้แก้ทางแอมิเลียก็ได้ หลักๆคือเกียร์ชิ้นนี้มีค่าความเร็วในการโจมตีนะผมอะทำไมค่าความเร็วในการโจมตีถึงมีผลแก่ตัวบิน หลักๆคือถ้าตัวบินมีค่าความเร็วในการโจมตีสูง จะทำให้ตัวบินตัวนั้นหยุดชะงักแล้วก็ตีตัวภาคพื้นบ่อยจนเกินไปนะผมหน้าที่หลักๆของตัวบินคือการบินไปตีป้อมของศัตรูกดดันให้ศัตรูใช้ไอเทมพัดสวนเรามาก่อน เราจะถือว่าแบบเปิดโอกาสให้ทีมของเราบุกได้เร็วมากกว่านี้นะผมอะถ้าเราใส่เกียร์ความเร็วการโจมตีให้กับตัวบินเยอะ ตัวบินของเราจะไม่ค่อยมีประโยชน์นั่นเอง เกียร์ตัวบินแนะนำหลักๆ ก็จะเป็นปืน Planet Sniper รองเท้า แล้วก็ช่องท้ายผมแนะนำอยู่ 2 ชิ้นหลักๆ ก็จะเป็นทางด้านของอ่ะ จะมี 1 ชิ้นนะผมอ่ะก็จะเป็นเข็มขัดน้ำตาลเกียรติยศเกียร์ชิ้นนี้ถามว่าดีไหมผมมองว่าดีแหละถ้าติดให้กับตัวบินทำไมผมถึงมองว่าดีก็จะเป็นมันจะมีค่าหลบหลีกแล้วก็หลบ skill นะผมซึ่งตรงนี้เอาไว้กันตัวกันบินทางด้านของหมากรุกได้ดีมากๆ และอีกชิ้นหนึ่งไม่แพ้กันก็เป็นทางด้านของนาฬิกานั่นเอง ซึ่งนาฬิกาตรงนี้จะบวกความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็บวกอัตราการหลบหลีกนะผมส่วน critical ถามว่าตัวบิน cri บ้านได้ไหมผมตอบตรงๆเลยว่าไม่ได้นะผมอ่ะก็เป็นค่าที่ใส่ไปแบบอ่ะถูๆไถๆแล้วกันนะผมอ่ะก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปแนะนำ เกียร์นะผมอ่ะเกียร์สายฟรีนั่นเองสำหรับเกียร์สายฟรีในรอบนี้ผมก็ได้อธิบายไปหมดแล้ว เกียร์นอกเหนือจากนี้ถามว่าใช้งานดีไหมก็แล้วแต่ว่าคนดูจะเอาไปเอาเกียร์ชิ้นไหนมาประยุกต์พลิกแพลงใช้กับทีมนะผมเพราะว่าหลายๆทีมก็มีวิธีในการติดเกียร์ไม่เหมือนกัน แต่สไตล์ผมจะเน้นเป็นแบบนี้นะผมคือเรนเจอร์ปล่อยตัวเร็วใช้แร่น้อย แล้วก็หลักๆคือต้องยืนนานนะผมอาจจะมี 3 ข้อหลักๆนี้ที่ผมยึดหลักแล้วก็ใช้กันแบบเยอะมากๆ เดี๋ยวผมพาไปส่องแล้วกันว่า ID หลักของผมยึดหลักตามนี้จริงไหม แล้วก็ใส่เกียร์ยังไงถึงแบบยืนได้แบบนานขนาดนั้นผมเดี๋ยวผมพาไปดู ID หลักผมแล้วกันว่าผมติดเกียร์ประมาณไหน เกียร์ ID หลักของผมนะผมหลักๆ แล้วนี่ผมจะติดเกียร์ตามที่ผมบอกเลยนะผมแต่บางชิ้นผมก็อาจจะประยุกต์พลิกแพลงบ้างนะผมเกียร์ ID นี้ถามว่าดีไหมผมตอบตรงๆเลยว่าแทบจะเป็นเกียร์ฟรีด้วยซ้ำนะผมอ่ะหลักๆ แล้วเกียร์ช่องกลางทำไมผมถึงติดเป็นเกียร์ฮาโลวีนผมอ่ะชุดฮาโลวีนเพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้เป็นค่าเดียวกับทางด้านของค่าของรองเท้าเลยนะผมอ่ะหรือว่ารองเท้าปีกเมฆเลย แต่เกียร์ชิ้นนี้จะดีกว่าหนึ่งอย่างคือมีค่าพลังชีวิตนะผมก็เลยเอาเกียร์ชิ้นนี้มาใส่ ผมจะใส่ให้กับเรนเจอร์แทบจะทุกตัวในทีมด้วยซ้ำนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้อ่ะก็ถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะนะผมส่วนเกียร์ช่องท้าย ผมใส่เป็นกระดิ่งทำไมผมถึงใส่เป็นเกียร์กระดิ่งทั้งๆที่ผมแนะนำเป็นเกียร์กระเป๋านะผมอ่ะถ้าให้มาเทียบค่ากันเกียร์กระดิ่งมีใช้ skill มีหลบ skill เกียร์ชิ้นนี้จะดีกว่าเกียร์กระเป๋าหนึ่งอย่าง คือจะมีค่าลดแร่นะผมซึ่งค่าลดแร่ในลีกสูงๆเขาค่อนข้างที่ใช้กันเยอะมากๆ ผมก็เลยต้องการเกียร์กระดิ่งมาใช้แทนทางด้านของเกียร์กระเป๋านะผมอ่ะส่วนมือใหม่ใครที่ไม่มีกระดิ่งก็สามารถใช้กระเป๋าทดแทนกันได้นะผมอ่ะก็หลักๆจะมีประมาณนี้ ส่วนเกียร์ช่องหน้าอ่ะผมแนะนำเป็น ปล่อยตัวเร็วต้าน skill นะผมแล้วก็มีพลังชีวิตอ่ะทำไมผมถึงแนะนำประมาณนั้นนี่เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูแล้วกันเกียร์ช่องหน้าผมใส่เป็นอ่ะพลังชีวิตต้าน skill แล้วก็มีระยะการสร้าง Ranger ใหม่นะผมส่วนใหญ่แล้วผมจะเน้นเป็นค่าต้าน skill มากกว่าสำหรับเกียร์ช่องหน้าแล้วก็ถ้ามี option เสริมผมก็จะเลือกเป็น option ปล่อยตัวเร็วนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแนวทางในการติดเกียร์นะผม ID หลักของผมไม่มีเกียร์โดนแน่นอนทักษะเลยนะผมแต่สามารถยืนลีกอยู่ที่ลีก H1 ได้โดยแบบต้นสัปดาห์นะผมโอ้โหก็เป็นอะไรที่แบบยืนได้แบบพอสมควรเหมือนกันนะผมก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแนวทางในการติดเกียร์นะผมก่อนที่เราจะไปปิดคลิปนะผมก็ฝากไว้หน่อยละกันเป็นเพจซื้อขาย ID เกม LINE Rangers หรือว่ากลางแอด ID นะผมก็เป็นทางด้านของ Fruit Danger นั่นเองสำหรับเพจนี้ก็รับซื้อรหัสราคาร้อนแล้วก็ขายรหัสราคาร้อนเหมือนกันนะผมและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นแอดมินกลางด้วยนะผมสำหรับใครที่ต้องการกลาง ID เกม LINE Rangers หรือว่ากลางซื้อขาย ID เกมก็สามารถดึงกันได้นะผมแถมไม่พอนะผมมีกิจกรรมฉลองด้วยนะผมถ้าผู้ติดตามถึง100คนก็จะลั่นอั่งเปาแจก ID เกม LINE Rangers แจก ID โคลโบรอบนี้ด้วยนะผมสำหรับใครที่แบบโอ้โหผมไม่มีงบก็สามารถไปร่วมเล่นกิจกรรมกันได้นะผมแค่กดติดตามก็ได้รับรางวัลแล้วนะผม ก็ไว้ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ